Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
สวัสดีครับ โจปลาเล็กครับ วันนี้ผมอยู่ที่โพไซนะครับ จะเป็นบ่อหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ มากับนพรนะครับ เช่นเดิม ตอนนี้นพรนำไปเยอะแล้วนะครับ
4-5 ตัว
ปลากำลังเข้าเลยได้ตั้งแต่หมายแรก ผมก็ จะประกอบ ชุดสายใหม่นะครับ อากาศวันนี้ก็มืดมากนะครับ ฝนตกทั้งคืนเลย ดูนพรตกไปคร่าวๆก่อนนะครับ
บ่โจหน้านี้มันก็บ่ได้แดดแดดมันก็บ่แรงไดมันก็ลงข้างคือเก่าโจ
ลงข้าง
อืม
แต่ตอนเย็นเนี่ย ได้อันนั้นเลยแหละแบบ ต้องเอียงร่มหักเลย ผมเคยตกอยู่ ต้องเอียงร่มบังอย่างนี้เลยเด้ บังข้างนี้แล้วตกตรงนี้เด้
อืม
แต่ผมก็ตกตรงนั้น สามข้อสวยงาม ออกฟับ วัดชุบกระโดดต้องต้อง จินตนาการมันเลิศ
ปิดสวยเลยนะ
ฮะ
ถ้าเข้าวันนี้โจ
โอ้ยดังเลยแหละ
ปิดสากสวยเลย ปิดสากสวยเลย
กลับบ้านไปผมนอนแต่4 ทุ่มเลย เตรียมอะไรมาบ้าง
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ยายปลาขาวน้อย
ไม่เอาคือว่าวะ ตอก
เอาเรื่องน้ำกัน
โอ้เราได้หลายไปหาอยู่ใกล้ๆนี่
ต่ำกว่าไม่กินเลยกินสูง ทอยที่หลังยังกินก่อน ตอนนี้ยังไม่ถูก ลงมันกิน ถ้าตก 4-5 นี่ไม่กินแน่นอน แบบนี้ สร้อย
โอ้สองตัว
โอ้โห
4 เซตแล้วนะ เอาบีบโจไปนี่
ลองดู กินอีก ตรงตกลงบริเวณนั้นน่ะไกลๆกินหมด กินแต่เช้า หน้าตรง
โอ้เป็น10ไมล์แล้วนะไม่พลาดนะ ใส่เอาใน
ปล่อย
ตัวที่สี่ นมเลย
ยังไงก็ยังติด
คันแฮนดิ้งอ่อนดีดดี ดีดเหยื่อ ตึ๊บเลย โอ้โห10 กว่าไม้นะอยู่
กินดีจริง
10 กว่าไม้เลยไม่พลาด ว่า เกาะวะ
โอ้
โอ้มันลากไปเกาะ ลากไปเกาะแหนได้น่ะ ยังอยู่อ่ะ โอ้ตัวใหญ่
มาข้างสาลายเลยครับ
ลาก ลากไปติดสลาย จะฟองหามันจะนานไหมเนาะ
นี่แหละเหยื่อไม่ลงเพราะมันอย่างนี้แหละ
โอ้พลาดแล้วไป
โอ้ให้มัน พลาดน้อย ทุกไม้เกิน
ได้ 15 ไม้
ทีละสองทีละสามอยู่
15ไม้นะเมื่อกี้ ได้ตะโปไม้นะ
แล้วสองดับเบิลอีก
15ไม้16ตัว
เกินไป เดี๋ยวไอ้อาร์มไม้อาร์มร้องเลย พอเล่นกูแล้ว
ยังบ่แน่หรอกถามมาหรือบ่มานะ
มาถามอยู่นี่
ก็ยังถามอยู่วะ
ถามมาเดี๋ยวก็มา
โอ้ว่าสิทธิ์สนุกเลยมันวิ่งมาแล้วเนาะ มันยังได้คลิป
บอกมันอยู่จะ100 ตัวแล้วพูดความจริงนะนี่
เออ
สองคนนี่ มันไม่เท่าไรหรอกนะพรอ่ะ
มันอยากได้คลิปอยู่แล้ว
4-5ก็ตายเหมือนกันแหละลองดูแหละ
เอามันไม่มีเหรอ5 ขีด
ไม่มียังไม่ซื้อ
โอ้ ก็น่าจะเข้าอยู่แต่ก็ จะไม่ สุด ได้เท่าไหร่ผมว่า
ก็เหมือนประมาณผมนี่แหละ แต่ไม่แน่ฝั่งนั้นน่ะ ไปเบียดนครน่าจะกินดีกว่าผมอยู่
เนี่ยลงที่เก่าผมเนี่ย
ถ้าโยนถึงกินถ้าโยนไม่ถึงไม่กินเลย
กิน ใช่
กินหน้าตรง ขอให้โยน ไปตรงๆไกลๆนะ
สุด กินทุกไม้เลยอ่ะเมื่อกี้นี่ว่า
ใช่
ผมดีดไปดีดไป เหยื่อลงทางนี้แป๊บหนึ่งกิน
ไม่กินเลย
ดีดไปนี่เห็นบ่ผมดีดสุดเลย ตั้งแป๊บเดียวก็ กินเลย
เห็นมันอยู่ตรงนั้นเยอะ
อ่ะ โอ้ยบนดิน กำลังลงดึงไปประมาณบ้าน ปล่อยมันลงก่อนกินปล่อยมันลงก่อน
ผมรู้แล้วทำไง
ส่วนมันหมักพลาดนะ
ดูจากเสียงก็รู้
ไม่เห็น ปล่อย
นอนนี่
บอลยังไม่ได้ต้องแหงกว่านั้น แหงแบบเดียวที่หล่นมัน
เนาะ ฟ้าแรงเนาะ เหยื่อเรานิ่ม
เอ๊ะเห็นโจเห็นผมดีดบอกเขาบอลหล่นได้นะ
ไม่หล่น
เพราะ54ผมมันอ่อนไง
กินก็ได้อันนี้ลองทำไม่เฉยปกติก็ทอยธรรมดาแหละ
นี่โจผมดีดจริงๆแล้ว ก็ดีดเปี้ยเลยนะ
เหยื่อความมันหนักใส่เอาร้าน
ดีด ได้
โอ้ ก็ตรงนี้บ่อยเนี่ยไม่โยนมา ผม โอ้โห
ไม่ได้
รัวเลยนะครับ
ไม่ได้ตั้ง คุณไม่ได้ตั้งเลย
เข้าดีจัดจัดกว่าครั้งแรกอีกนะครับ ขุมนี้
โอ้เดี๋ยวเสียวเยื้องสิกองไปนี่
ตูดไม่ติดดินเลยครับ อยากตกก็อยากตกอยากเซตอุปกรณ์ใหม่ก็อยากเซต
ไปเซิงยังที่กล้องบัดนี้
ผมรู้แล้วครับ ถ้าผมมัวเซตอุปกรณ์ใหม่ผมไม่ทันนพรแน่วันนี้ ผมไว้เซตวันหลังดีกว่าครับ
<laughs> ไม่ทันแน่นอนแหละ นี่มันได้ถึง 10 <laughs> คุณไม่ได้ตั้งเลย
ตกเลยแล้วกัน ค่อยเซตวันหลังละ วันนี้ไม่เซตแล้ว
โอ้ ตัวหนึ่งติดเกล็ดขึ้นมา ตัวที่ไม่ใช่ปลา โอ้ มื้อนี้ต้องมีปลาทูเยอะมื้อนี้ มีปลาทูเยอะแน่นอน
หมดบ่อแล้วครับ จะเอาจนหมดบ่อแล้ว
ทุนยังบ่ได้ตั้งจักบาทบัดนี้ จะตกมานี่ สนุกเว้ย สนุกจริงๆ
สนุกผมมาทรมานผม
สนุกจริงๆ โอ้ หมอนี่สายตีเหยื่อปลอมบ่ สายตีสะโดวะ
ใช่แล้ว ฟังแต่เสียงวัด
ตึกมาอีก ยังบ่ได้ ทุนยังบ่ได้ตั้งจักเทื่อโต
ปานนั้นเลย
ทุนยังไม่ได้ตั้งเลย
ปลาน่าจะออที่แกเยอะ นั่นไง ลงกิน
เพราะมันเป็นนำผมลงก่อน
ใช่
ปลามันวนอยู่แม่นบ่ล่ะ มันเห็นเหยื่อมันก็หุ้มไปเลยได้บัดนี้
ต้องมีหลุดมาหาผมสักตัวมั่งแหละ
ขนาดแกงบ่ได้ถึงบ่ได้คือจุดเก่าคือเทื่อได้ แหน่
ปลาตัวแรกผมนะครับ มาแล้ว อะไรนะพอมันจะง่ายเกินแล้ววันนี้ ผิดคาดเนาะ
ปลาน้องก็ยัง ปลาบ่เลี้ยงเองก็ยัง
โอ้
โอ้
โดนแล้วครับปลาสร้อย
ใหญ่ โอ้นี่แหละ
อุ้ย
นี่แหละที่ตามหาน่ะ
สวย
โอ้แสดงว่าคันผมอยากได้ตัวใหญ่นี่ผมต้องลงไป อันนี้มันลงบ่ทัน
นี่ครับ ต้องหนีฝูงหน่อย
คือของผมมันพอได้ลงดิน
ใช่ตกไม่ตาย
ของโจมันลงดินเนี่ย
โอ้ ตัวสวยนะ ใหญ่นะปลาสร้อยนะ
สวยซ้ำนี่แหละอันที่ได้หุ่นเดียวนี่อันที่ผมห้าวยักมานี่ก็ย้อนป่านี่แหละ
ยังไม่ใช่ที่ตามหา เก็บไปก่อน หนีแล้วผมไม่ไปใกล้แล้วผมจะเอาปลาสร้อยใหญ่
เออใช่ อันนี้มันก็มาเป็นฝูงด้วยกันแหละ
อยู่เป็นฝูงกันจะกินทันไหมแค่นั้นแหละ เป็นมือเลยครับ
ผมว่า โจไม่ตายนี่ ตั้งโอ้ทุนตั้งยังไม่ได้ตั้งเกือบตั้งแล้วเมื่อกี้นี้
เนี่ยปลาสร้อยมาแล้วนี่
แมนโอ้
ดึงแรงๆนี่ใช่เลย
เห็นบ่โจทุนลงเกือบตั้งเมื่อกี้นี่เกือบถึงดิน ถึงป่านี่สุเทียมบ่ได้ถึงเนี่ย มันอยู่ป่าตัวนี้มันอยู่เพื่อนนี่
นี่เดี๋ยวไลฟ์สดหาเพื่อนรับรองอย่าไม่มีที่ลงอีก
โอ้ยอย่า
<laughs>
เดี๋ยวบ่ทันได้ดิ้นพอเท่าไหร่เขาสิไอ้นั่นแหละ
ชโด โอ้โหกินเลย นี่ครับ สบายเลยกระชังใหญ่
หมดละ
เหลือแต่เอาเบ็ดไร้เงี้ยงออกแล้ว แล้วลืมเอาที่ปลดปลาเร็วมา ที่มันอยู่ขอบกระชังไง
เฮ้ยปลาทูมาอีกแล้ว
โอ้ย
ปลาทูมาอีกแล้วครับ
พอได้ปลาทูนะครับ
ปลาทูที่สอง
ปลดเร็ว ลงไร้เงี้ยงน่าจะเร็วกว่า ไม่เป็นไร
มัน
เพราะว่า
ก็เกาะนิดเดียวอยู่แล้วโจ
การปลาใหญ่นะครับ เพราะว่าอยู่นี้มันมีปลาใหญ่ เราจะต้องไม่ประมาท ปลาเล็กก็ตกไปครับ เดี๋ยวมีของแถมมาจะต้องไม่ต้องพลาด เราจะเล่นไรเงี้ยงเร็วๆ เดี๋ยวปลาใหญ่เข้ากลัวพลาด เอานี้ก็ได้
You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานของวันนี้นะครับ ดูจากนพรก่อนเลยนะครับ เช่นเคย เดี๋ยวนะ
ประมาณ
ผมว่าก็
ประมาณ2 โลโอเค
เกือบเกือบ100ตัวครับเผลอๆ100
เดี๋ยวจะนับให้ดู
เดี๋ยวตอนเย็นจะนับตัวให้ดูนะครับ
ไม่น่าจะถึงผมว่า
ไม่ถึงใกล้ๆเคียง ส่วนนี้ปลาผมครับ
มา
ไม่ทิ้ง
โอ้โห
ห่างเยอะครับ
ห่างเยอะ ไม่ถึง30
ปลาแมว
ไกลกันเยอะ
โอเค วันนี้วันเขาครับ จริงๆก็วันของเขาทุกวันนั่นแหละ ช่วงนี้
โอเคปิดเลย
ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าผมจะไปตกที่ไหน ขอบคุณครับ